เจาะลึก ห้า สาเหตุของการเกิดฝ้า มาเลยนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยเกิดฝ้าได้อย่างไร ถ้ามี ห้า สาเหตุนี้ถือว่าเสี่ยงค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ อันนี้ต้องรู้เลยว่าเรื่องของแสงแดดแสง ยู วี มีผลแน่นอนต่อฝ้า ใครไปตากแดดบ่อยๆ หรือว่าโดนเรื่องของ ยู วี เอ ยู วี บี หรือแม้แต่แสงจากจอมือถือแสงพวกนี้เรียกว่าแสงสีฟ้าที่ทำให้เกิดฝ้าได้ ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงนะคะ เลี่ยงได้ต้องเลี่ยงค่ะ แล้วก็มีตัวช่วยคือครีมกันแดดต้องทานะคะ ข้อที่สองค่ะ คือกรรมพันธุ์หรือว่าพันธุกรรมนั่นเอง ถ้าใครเนี่ยมีคนในบ้านนะคะ เป็นฝ้าเราก็มองย้อนเลยคุณแม่เป็นไหม คนในบ้านเนี่ยพี่สาวเราเป็นหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยเราถือว่ามีโอกาสเลย มีเปอร์เซ็นต์เลยถึง ยี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าคนทั่วไปปกติ ทีนี้ทำยังไง พันธุกรรมมีแล้วเราก็ต้องป้องกันตัวเองนะคะ จากปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ก็ต้องทาครีมกันแดด แล้วก็หลบเลี่ยงจากพวก ยู วี ด้วยสามค่ะ เกิดจากสาเหตุการกินยาบางชนิด เช่นยากันชัก ยาพวกนี้ก็มีผลนะคะ ทำให้เกิดฝ้า พอรู้แล้วเราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ เพราะเรากินยานี้เอง สี่นะคะ เกิดจากฮอร์โมนค่ะ ฮอร์โมนเช่นช่วงตั้งครรภ์ ช่วงวัยทอง คนที่กินยาคุมกำเนิด หรือว่ากิน อ่า หรือทาประเภทที่มีฮอร์โมนเกี่ยวข้อง พวกนี้ก็สามารถจะกระตุ้นฝ้าได้เช่นกัน พอทราบแล้วทำยังไง พอทราบแล้วถ้าเกิดเกิดจากยาคุมกำเนิด ก็เปลี่ยนชนิดหรือว่าเปลี่ยนยี่ห้อนะคะ หรือเปลี่ยนวิธีการคุมกำเนิดคนละแบบที่จะไม่กระทบถึงฝ้า อันนี้ก็ปรึกษาหมอได้ค่ะและข้อสุดท้ายนะคะ เกิดจากการที่เราแพ้สารแพ้ครีม ถ้าครีมที่มีสารแรงๆกัดลอก หรือว่าครีมที่มีสารต้องห้าม อันนี้ต้องระวังเพราะทำให้ผิวบางด้วย และเสี่ยงที่จะทำให้เกิดฝ้าถาวร เช่นอะไรบ้าง พวกสารปลอด สารไฮโดรควิโนน สเตียรอยด์ พวกนี้ก็ต้องระวังนะคะ หรือแม้แต่คนที่แพ้พวกเครื่องสำอางครีมต่างๆ ที่มีส่วนผสมของน้ำหอม พอใช้ไปปุ๊บเนี่ยเกิดฝ้าหน้าดำ อันนี้ก็ต้องระวังหลบเลี่ยงนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะ รู้แบบนี้แล้วสาเหตุรู้แล้วเราก็ต้องมามีวิธีที่จะดูแลให้ถูกวิธี อย่างปลอดภัยไร้สารด้วย เพราะว่าครีมแรงสารแรงเราต้องระวัง อ่ะทีนี้เราอยากจะแนะนำนะคะ เป็นชุดดูแลฝ้าของKETHYที่เห็นผลปลอดภัยมีอย.และก็ไม่มีสารแรงกัดลอก เกดแนะนำเป็นตัวแรกเลย ทำสำหรับคนที่เป็นฝ้าต้องใช้ตัวนี้นะคะ บำรุงช่วยลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีน เขาจะไปลดเม็ดสีเมลานิน แล้วก็เติมน้ำให้ผิวให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้น แล้วก็ลดอาการแสบแดง อาการระคายเคือง โดยใช้เช้าเย็น ร่วมกับการทาครีมกันแดด บี บีกันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ตัวนี้ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกนะคะ แล้วก็สบู่สมุนไพรแฮนด์เมด ว่านนางคำจากKETHY ชุดนี้เซตนี้ราคาพิเศษค่ะ ทักมาได้นะคะ จากKETHYค่ะ